ตำนานบทใหม่แน็กชาลีสบัตลุกปแปลงโฉมเป็นบาร์บี้สวยจนแทบจำไม่ได้ค่ะโซเชียลถึงกับต้องขยิตาสามกำเนิดตำนานบทใหม่แน็กชาลีสบัตลุกปแปลงโฉมแต่งหน้าทำผมเป็นบาร์บี้งานนี้สวยจนแทบจำไม่ได้ค่ะล่าสุดนี้เรียกว่าเป็นตัวพ่อสายฮาคนหนึ่งของวงการบันเทิงที่ไม่ว่าจะขยับทำตัวอะไรไปทางไหนก็กลายเป็นกระแสทุกรอบสำหรับนักแสดงหนุ่มมากความสามารถใส่ชิวยังหนุ่มแน็กชาลี เจ้าตัวนั้นมักโดนชาวเน็เตแซวอยู่บ่อยว่าเหมือนพระเจ้าให้หน้าหล่อมาแต่ลืมบอกวิธีใช้นั่นเองค่ะเหตุผลในการแซวก็เพราะว่าเพาเล็กหนุ่มแน็กคนนี้ดูเหมือนจะมีไลฟ์สไตล์ที่ชิลแซนชิลแถมเจ้าตัวยังมักจะถ่ายภาพหรือทําคลิปวิดีโอสายฮาส่วนทางกับใบหนะ้าพระเจ้าปั้นแบบสุดๆค่ะล่าสุดนั้นหนุ่มแน็กทาเอาชาวโซเชียลต้องแตกตื่นอีกครั้งเพราะเจ้าตัวออกมาโพส์ภาพพลิกโฉมสะบัดลุกใหม่แต่งหนะ้าทาผมบาร์บี้บอกได้เลยว่างานนี้สวย จนแทบจําไม่ได้ค่ะโดยภาพจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ